เป็นกระเป๋าตังค์อีกใบหนึ่งให้พวกเรา เท่ากับตอนนี้คุณผู้ชมหลายท่านส่วนใหญ่จะมีกระเป๋าตังค์สองใบถูกไหมคะ กระเป๋าตังค์จริง ๆ ที่เราเอาใส่เงินไปซื้อของกับกระเป๋าตังค์ออนไลน์ wallet ที่อยู่ในโทรศัพท์ในแท็บเล็ตของพวกเรา จะมีอีกหนึ่งกระเป๋าตังค์ออกมาโดยการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่ออะไร เพื่อมาใช้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งต้องย้ำว่าเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนั้นไม่ได้เป็น digital currency แบบบิตคอยน์คือเป็นเงินสกุลเงินดิจิตอลแต่เป็นเงินสกุลเงินบาทนี่แหละ เพียงแต่เราจับต้องไม่ได้ แต่เหมือนกับเราได้สิทธิ์ในการใช้เงินบาทจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านการใช้ตัวบล็อกเชนนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลบอกว่าจะเป็นบล็อกเชนสัญชาติไทยนะคะ เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัย เอาบล็อกเชนเนี่ยสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ ที่ใส่เครื่องหมายคำถามก็คือตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าแอปนี้จะชื่ออะไร แต่ที่แน่ ๆ คือไม่ใช่แอปเป๋าตังเงินจะถูกโอนตรงเข้ามาที่แอปนี้ที่เป๋าตังใบใหม่ใบนี้ของเรานะคะ จะไม่ผ่านการหักหัวคิวเลยนะ แล้วต่อไปพัฒนาแอปที่ว่านี้ไปสู่สิ่งที่เรียกว่าซูเปอร์แอปเลยนะคะ ก็คือว่ากำหนดการใช้จ่ายผ่านระบบป้องกันการรั่วไหลของเม็ดเงินผ่านซูเปอร์แอปนี้ได้เลย แล้วด้วยความที่มันเป็นซูเปอร์เนี่ยมันก็จะไม่ใช่แค่แอปเอาไว้เก็บเงินไว้จ่ายเงินอย่างเดียว แต่ว่าอนาคตเนี่ยมันจะพัฒนาไปสู่การทำธุรกรรมอื่นๆนะคะ อย่างเช่นการเข้าไปรับสวัสดิการต่างๆ ของทางรัฐบาลหรือที่เรียกกันว่า e-government หรือว่ารัฐบาลแบบออนไลน์อะค่ะ มันเริ่มจากบล็อกเชนแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมอ้าวทีนี้ถามว่าให้เห็นภาพชัดๆทำไมเรียกบล็อกเชนบล็อกเชนเนี่ยเหมือนกับแต่ละคนที่มีกระเป๋าตังค์หรือมีข้อมูลทางธุรกรรมเนี่ยแต่ละคนก็คือหนึ่งบล็อก มีเป็นบล็อกบล็อกบล็อกแบบนี้ค่ะบล็อกก็คือเป็นกล่องเก็บเก็บเงิน เก็บข้อมูลของเรานะคะ chain คือห่วงโซ่เชื่อมโยงแต่ละบล็อก การทำงานคืออายกตัวอย่างง่ายๆคุณผู้ชมมีเงินอยู่ในบล็อกของเราเนี่ยเราโอนตรงไปหาพ่อค้าแม่ค้าผ่านเป๋าตังของเขาใช่ไหมคะผ่านแอปของเขาซึ่งเป็นกระเป๋าตังออนไลน์นะคะห่วงโซ่ทั้งหมดนี้มันก็จะส่งต่อกันสังเกตอะไรอย่างหนึ่งไหมคะที่หายไปธนาคารหายไป ตัวกลางหายไปแล้วค่ะ การใช้บล็อกเชนไม่มีตัวกลางแล้วค่ะ ซึ่งหมายความว่าเราโอนตรงกันและกันเลยนะคะ มันดียังไงหนึ่งมันเร็วสองพอมันไม่ผ่านตัวกลางมันไม่ต้องไปเสียค่าธรรมเนียมอะไรเยอะแยะมากมายนะคะสามคือทุกครั้งที่มันมีการส่งข้อมูลหากันในแต่ละคนเนี่ยมันตรวจสอบย้อนกลับไปได้หมดเลยนะ ว่าเราจ่ายเงินไปให้ใคร คนนี้เอาเงินไปซื้อกับใคร ซื้ออะไร คนนี้เอาเงินไปให้ใคร สมมติว่าคนสุดท้ายคือรัฐบาล ได้เงินเสร็จได้ภาษีมา รัฐบาลเอาภาษีไปใช้จ่ายอะไร มันสามารถตรวจสอบแบบนี้ได้ ไปจนถึงระดับที่เป็นโครงการของรัฐบาล เอาเงินไปจัดซื้อจัดจ้างยังไงเนี่ยมันตรวจสอบได้หมด แต่ละบล็อกเกิดใครมีการจะทุจริตจะไปแอบแก้ไขตัวเลขแก้ไขข้อมูลเนี่ยทำไม่ได้ เพราะถ้าทำปั๊บเนี่ยบล็อกอื่นเนี่ยมันมีข้อมูลย้อนหมดเนี่ยมันรู้กันหมด การจะแฮ็กเข้ามาแอบขโมยเงินแฮ็กเข้ามาขโมยข้อมูลแฮ็กบล็อกเดียวไม่ได้ ถ้าเป็นบล็อกเชนคุณต้องแฮ็กหลายบล็อกมากๆ ซึ่งมันทำให้มันยากขึ้นนี่คือข้อดีของการทำไมเอาบล็อกเชนมาใช้ในระบบดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งจะกลายเป็นระบบใหญ่ในอนาคตของประเทศนะคะ เพราะนั้นอย่างที่บอกค่ะโปร่งใสไร้ตัวกลางนะคะ แล้วมันจะทำให้ปิดช่องนะเรื่องการหักหัวคิวเนี่ยหนึ่งหมื่นมันต้องเข้ากระเป๋าเราเต็มๆนะคะ และอะไรป้องกันการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ อย่างเช่น เราอยากได้เงินสดอะเอาหมื่นหนึ่งเนี้ยไปจ่ายที่ร้านค้าทอนเงินกันได้ไหมร้านค้าหักไว้ สองพัน เราเอา แปดพัน ออกมาเก็บไว้ได้ไหม อย่างนี้ทำไม่ได้แล้ว เพราะเขาต้องการให้เอาหมื่นหนึ่งเนี่ยไปหมุนไปซื้อต่อหลาย ๆ รอบนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการพัฒนาไปสู่การเติบโตในระดับเศรษฐกิจดิจิทัลนั่นเองนะคะ แต่ทั้งหมดที่พูดมานี้จะเกิดขึ้นปีหน้าคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นตอนนี้ย้ำนะสิ่งที่ทุกคนเจอก็คือการเข้ามาของมิจฉาชีพในตอนนี้เดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยว่ามีอะไรที่เราต้องระวังบ้างเอาดูด้านหลังเลยนะคะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ ให้เราเนี่ยกดลิงก์เข้าไปอ่าเพื่อรับเงินอย่าไปกดเด็ดขาดลิงก์ทุกลิงก์ตอนนี้ไม่มีจริงนะคะ เข้าไปเดี๋ยวดูดเงินเรานะ หรือหลอกลวงให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทำหน้าตาให้เหมือนเป็นแอปของรัฐบาล อย่าไปเชื่อนะคะ ทั้งหมดนี้คือแอปปลอมนะคะ รอความชัดเจนจากทางรัฐบาลก่อน อยากได้เงินตอนนี้รีบกดเข้าไปเนี่ยแทนที่จะได้เงินหมื่น อาจจะสูญเงินแสนเสียเงินล้านกัน และสิ่งที่ต้องย้ำก็คือเมื่อสักครู่บอกไปแล้ว เงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ไม่ใช่เงินที่เสกมาจากในอากาศ ไม่ใช่เงินออนไลน์ที่อยู่ๆก็อุปโลกขึ้นมามันเป็นเงินสกุลเงินบาทจริงที่จะต้องผ่านการหยิบยืมเข้ามานะคุณผู้ชม แล้วถ้ามันใช้จ่ายไม่เป็นไปตามเป้าไม่เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจจริงๆ คนที่ต้องแบกรับหนี้ของประเทศก็คือพวกเราเองนะคะ เพราะนั้นฝากรัฐบาลว่าขอให้โครงการนี้ต้องประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งเป้าไว้